Small forest to deep forest finish now คอนเซปต์ของภาพนี้ก็คือแนวความคิดก็คือว่าจากป่าเล็กสู่ป่าใหญ่ ป่าเล็กนี่หมายถึงกับประสบการณ์ของเด็กๆที่วาดภาพ ในแนวที่แสดงออกโดยตรงตามประสบการณ์ของเด็กๆ ภาพจะดูเรียบง่ายในด้านซ้ายของภาพ ส่วน Deep Forest นั้นก็คือด้านขวาของภาพหรือในส่วนกลางของภาพ ซึ่งเป็นประสบการณ์จากของผู้ใหญ่ ประสบการณ์นั้นหมายถึงอะไร ก็เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ทำให้เราได้ฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมือ การคิด การเดิน การวิ่ง การเลือกรับ การแสดงออกหรือการตอบโต้ จะเห็นได้ว่าเราวาดภาพได้ลึกซึ้งมากขึ้น เพราะว่าประสบการณ์นั้นเป็นสิ่งสำคัญนั่นเอง แต่ดิฉันก็ยังคงไว้ครึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งด้านซ้ายคือเด็กๆ ด้านขวาคือตัวดิฉันเอง แล้วเราก็อยู่ร่วมกันในป่าแห่งนี้ค่ะ